ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา สอง ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ ห้า Robux ถึง สิบห้า Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
ก็สวัสดีทุกคนก็ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับ Black Adam Hawkman Wing นั่นเอง ซึ่งวิธีการรับเราไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นให้ท่านผู้ชมเข้ามาใน map Black Adam Experience ก่อนนะครับ และให้ท่านผู้ชมทำตามผมเลยนะ ก็คือก่อนเราจะไปเนี่ย ท่านผู้ชมต้องเอาของฟรีชิ้นเก่าๆของอีเวนต์นี้ที่ผมสอนไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้ท่านผู้ชมเข้ามาด้านในนะ ท่านผู้ชมจะเห็นแป้นพิมพ์อยู่นะครับ ก็คือ เราต้องทำการเปิดสถานที่รับนั่นเองก่อนเราจะไปรับเนาะ ก็คือให้เพื่อนๆยืนอยู่ตรงแท่นพวกแท่นสี่เหลี่ยมสีฟ้าน่ะนะฮะ ยืนให้ครบสี่มุมเลย ยืนให้มันมีแสงอะแหละ พอมันมีแสงแล้วเนี่ย ประตูก็จะเปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนประตูมันเปิดเลยนะ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ประตูมันเปิดแล้วเนาะ ก็ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ ปีกมันจะอยู่ห้องลับตรงนี้นะ นี่ ให้เข้าไปเลย แล้วก็กด E นะครับ นี่นะฮะ วิธีการรับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดตามแฟนเพจแล้วกดซื้อกางเกงด้วยสำหรับนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ย้ำนะครับ ต้องรับของฟรีชิ้นเก่าก่อนนะ